นักโบราณคดีได้ศึกษาเมืองเปตราในจอร์แดนมาเป็นเวลาถึง สองร้อย ปี และในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาก็ได้ค้นพบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือสุสานที่มีโครงกระดูกมนุษย์ที่สมบูรณ์อย่างน้อย สิบสอง ร่าง และมีโบราณวัตถุที่มีอายุกว่า สองพัน ปี ตั้งอยู่ด้านหน้าของคลังสมบัติ มีการนำเครื่องทองสำริด เหล็ก และเครื่องเซรามิกไปวางไว้พร้อมกับร่างผู้เสียชีวิต แสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติคนที่รักเมื่อพวกเขาจากไป นี่นับว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากที่นักวิทยาศาสตร์จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชาวนาบาเตียน ซึ่งเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนอาหรับโบราณที่ก่อสร้างเมืองเปตรา วัตถุที่พบในหลุมฝังศพใต้คลังสมบัติของเมืองเปตราอยู่ในสภาพที่น่าทึ่ง แต่โครงกระดูกกลับเปราะบางลงเนื่องจากความชื้นภายในหลุมฝังศพ พวกเขาวางแผนที่จะศึกษาซากศพและสกัด ดี เอ็น เอ เพื่อดูว่าร่างเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนกำลังไขปริศนาเกี่ยวกับสุสาน นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆก็ได้ฝึก เอ ไอ ให้ค้นหาสถานที่โบราณแห่งใหม่ให้กับพวกเขา พวกเขาได้สร้างอัลกอริทึมที่ทำงานร่วมกับภาพถ่ายดาวเทียมประเภทพิเศษ เทคนิคนี้ใช้คลื่นวิทยุที่สามารถส่องผ่านสิ่งของต่างๆ เช่นทราย ดิน และแม้แต่น้ำแข็ง เพื่อค้นหาวัตถุที่ซ่อนอยู่ เอ ไอ จะช่วยค้นหาสมบัติทางโบราณคดีในทะเลทรายขนาดใหญ่บนคาบสมุทรอาหรับที่เรียกว่า The Empty Quarter โดยนักวิทยาศาสตร์ผู้นำการทดลองจะทำการฝึกอัลกอริทึมให้จดจำตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ โดยใช้ข้อมูลจากไซต์ที่พวกเขาค้นพบก่อนหน้านี้ และเทคโนโลยีใหม่นี้สามารถค้นพบโครงสร้างที่ฝังอยู่ใต้ดินได้ภายในระยะ ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมาก เทคโนโลยีล้ำสมัยอีกชนิดหนึ่งมีชื่อว่าไลดา ที่แปลว่าการตรวจจับแสงและการวัดระยะ มันช่วยให้นักโบราณคดีสามารถค้นพบเมืองใหม่ที่ซ่อนอยู่ทั่วโลกได้ ไลดาสามารถมองเห็นโครงสร้างขนาดใหญ่ใต้ชั้นพืชพันธุ์ และทำแผนที่ของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในภูมิประเทศโบราณได้ พวกเขาใช้มันเพื่อสแกนพื้นที่ขนาดใหญ่จากเครื่องบินลำเล็กที่บินผ่านสถานที่ต่างๆที่ยากในการศึกษาจากพื้นดิน เช่นป่าดงดิบ แค่ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียว พวกเขาก็พบแหล่งตั้งถิ่นฐานใหม่ของชาวมายาในเม็กซิโกตอนใต้ สวน ถนน และแม่น้ำในป่าฝนแอเมซอนของเอกวาดอร์ ซากปรักหักพังโบราณบนเกาะตองกาในมหาสมุทรแปซิฟิก และซากเมืองยุคกลางสองแห่งที่อยู่ตามเส้นทางสายไหมในอุซเบกิสถาน บางทีอาจมีเทคโนโลยีอัจฉริยะบางอย่างมาอธิบายได้ว่า มาร์จ ซิมสัน มาทำอะไรในสุสานอียิปต์โบราณเมื่อ สามพัน ปีก่อน เพราะภาพวาดผู้หญิงผิวสีเหลือง สวมมงกุฎสีน้ำเงิน และสวมชุดสีเขียวนั้น ดูคล้ายกับตัวการ์ตูนชื่อดังนี้อย่างน่าตกใจ แต่ถ้าคุณมองไม่เห็นความเหมือนนี้ ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับสร้อยคอที่เก็บรักษาไว้ดีอย่างน่าทึ่ง ซึ่งมีลูกปัดแอเมทิสและหินอเกต สร้อยคอเส้นนี้ถูกค้นพบล่าสุดในอียิปต์ ซึ่งเป็นสุสานโบราณที่มีหลุมศพที่ถูกปิดผนึก สิบเอ็ด หลุม ใกล้กับลักซอร์ นักโบราณคดียังพบกระจกทองแดงสองบาน บานหนึ่งมีด้ามจับรูปดอกบัว และอีกบานมีลวดลายเฉพาะตัวของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ผู้หญิง ความอุดมสมบูรณ์ และความรักในอียิปต์โบราณ และเส้นผมของรูปปั้นนี้เดิมทีทำจากลูกปัดดินเกือบ สี่พัน เม็ด การค้นพบที่น่าทึ่งอีกอย่างจากปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ก็คือศาลเจ้ากรีกโบราณที่มีหลุมฝังศพสภาพสมบูรณ์ โลงศพและทองคำจำนวนมากอยู่ภายใน พวกเขาคิดว่าศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนปี สามร้อย ก่อนคริสตศักราช และสิงโตหินอ่อนที่พบภายในก็ทำมาจากหินอ่อนชนิดเดียวกับที่ใช้สร้างวิหารพาร์เทนอนในเอเธนส์ ซึ่งประเทศกรีซนั้นเต็มไปด้วยสมบัติโบราณมากมาย จนกระทั่งเมืองเทสซาโลนิกิสามารถเก็บโบราณวัตถุเหล่านี้ไว้กว่า สามแสน ชิ้นในระบบรถไฟใต้ดินสายใหม่ ส่วนนักโบราณคดีในฝรั่งเศสก็ได้ค้นพบอนุสรณ์สถานที่ไม่เหมือนใคร และไม่สามารถระบุได้ว่ามันสร้างไว้เพื่ออะไร อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าผู้คนเคยอาศัยอยู่ที่นี่ระหว่างยุคหินใหม่และยุคเหล็กตอนต้น และส่วนที่เจ๋งที่สุดคือมันเป็นอนุสรณ์สถานที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์สามแบบที่ประกอบเข้าด้วยกันเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ ก้อนกรวดบางส่วนที่พบในอนุสรณ์สถานอาจมีความหมายว่าที่นี่เคยมีรั้วไม้ที่เรียกว่าปราการ ผู้สร้างอาจใช้รั้วไม้นี้ในการป้องกันหรือตกแต่ง ทีมงานศึกษาชั้นดินรอบอนุสรณ์สถานเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของอนุสรณ์สถานนี้ แต่เครื่องมือเดียวที่พบจนถึงขณะนี้มีเพียงหินเหล็กไฟที่ไม่ใช่วงดนตรีร็อก ซึ่งใช้ในยุคหินใหม่ และขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีเพื่อหาอายุของสถานที่นี้ อานม้าที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาถูกพบในหลุมฝังศพของผู้หญิงคนหนึ่งใกล้ขอบทะเลทรายตากลูมูคานทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน อานม้าชิ้นนี้ถือเป็นอานม้าที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ โดยมันทำมาจากหนังชิ้นหนึ่งที่เย็บเข้าด้วยกันและยัดด้วยฟางและขนสัตว์เพื่อให้มีความนุ่ม โดยปกติแล้วสิ่งของที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเช่นนี้มักจะไม่คงทนยาวนานนัก เนื่องจากจะผุพังหรือแตกหัก แต่ทะเลทรายตะกลูมูคานมีความแห้งแล้งมาก ก็เลยช่วยรักษาโบราณวัตถุชิ้นนี้ไว้ได้ คนเลี้ยงสัตว์ที่ใช้อานม้าถูกฝังอยู่ในชุดขี่ม้าเต็มตัว ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าไม่เพียงแต่ผู้ชายเท่านั้นที่ใช้อานม้าและมีส่วนร่วมในการเลี้ยงสัตว์และการเดินทาง ไปกันต่อที่กัวเตมาลา ที่นั่นมีหน้ากากหยกอันวิจิตรงดงาม ซึ่งสร้างขึ้นโดยชาวมายาโบราณที่รอการค้นพบมานานหลายศตวรรษ นักวิทยาศาสตร์ใช้การหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี เพื่อคำนวณอายุของหน้ากากนี้ พวกเขาเชื่อว่ามันอาจเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งพายุของชาวมายา ซึ่งเป็นเทพที่ทรงพลังในตำนานของพวกเขา หน้ากากแบบนี้มักถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ราชวงศ์มายา และจะถูกนำไปไว้ในหลุมฝังศพของกษัตริย์และราชินีเมื่อถูกฝัง และหลุมฝังศพของกษัตริย์ยังได้รับการตกแต่งด้วยงานแกะสลักที่ทำโดยใช้เครื่องมือจากหินออบซิเดียนจากภูเขาไฟด้วย หลังจากค้นคว้ามานานถึง สิบห้า ปี ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าหินแท่นบูชาในสโตนเฮนจ์มาจากไหนสักที พวกเขานำแร่ธาตุขนาดเล็กภายในหินแท่นบูชาไปเปรียบเทียบกับหินจากหลายๆแห่งในเวลส์และอังกฤษ แล้วก็พบว่ามีจุดที่แตกต่างกันหลายจุด จากนั้นพวกเขาจึงพบจุดที่ตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบกับสถานที่แห่งหนึ่งในสกอตแลนด์ ซึ่งอยู่ห่างจากสโตนเฮนจ์ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บริเวณนี้อาจเป็นออร์กนีย์ซึ่งเป็นกลุ่มเกาะทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดของสกอตแลนด์ ที่นั่นมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในยุคหินใหม่ และคำถามสำคัญคือ คนในสมัยโบราณ เขาเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่นั้นมาได้อย่างไร หินแท่นบูชานี้มีความยาวเกือบ ห้า เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า หก ตัน และมีทฤษฎีใหม่ก็คือ พวกเขาอาจใช้เรือในการขนมันไปตามแนวชายฝั่งและแม่น้ำ เมื่อหินนี้อยู่ใกล้สโตนเฮนจ์แล้ว พวกเขาใช้เรือลากหินนี้ไปตามพื้นดินโดยใช้เลื่อนไม้ เชือก และทำงานเป็นทีมอย่างหนัก ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสมีบ้านโบราณหลังหนึ่งถูกค้นพบในพื้นดินระหว่างการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งปรากฏว่ามันเป็นบ้านหรูสำหรับชนชั้นสูงในยุคศตวรรษที่สอง โดยสภาพภายในบ้านนั้นถูกไฟไหม้เสียหาย แต่ภายใต้ชั้นผนังที่ถูกทำลายนั้น กลับมีภาพวาดฝาผนังขนาดเท่าของจริงที่แสนงดงาม นักโบราณคดีชาวตุรเคียขุดพบกระดูกขาและเท้าของช้างซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ เก้า ล้านปีก่อน นอกจากนี้ยังพบฟอสซิลของม้า ยีราฟ และแม้แต่แมวเขี้ยวดาบอีกด้วย พวกเขาระบุชนิดสัตว์ได้ถึง สี่สิบสาม ชนิดจากแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ และก็รวบรวมฟอสซิลได้มากกว่า สี่พัน ชิ้น สิ่งที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งที่ค้นพบในตุรเคียคือโรงงานเก่าแก่ หกหมื่นสี่พัน ปีในถ้ำอินคายา ที่ดูเหมือนว่าผู้คนจะใช้มันมาอย่างไม่หยุดยั้งเป็นเวลานานถึง สองหมื่นสี่พัน ปี ภายในมีเครื่องมือบางอย่าง เช่นลิ่มและใบมีด ซึ่งทำขึ้นภายในโรงงาน ในตุรเคียตะวันออก ชาวนาคนหนึ่งได้ค้นพบโมเสกขนาด เก้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ ตารางเมตร จากยุคโรมันตอนปลาย หรือยุคไบแซนไทน์ตอนต้น โดยบังเอิญใต้พื้นดิน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากจากภูมิภาคนี้ และยังคงสภาพเป็นชิ้นเดียวแม้จะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว ลวดลายดังกล่าวแสดงให้เห็นต้นไม้ พืช และสัตว์หลายสิบชนิดที่พบในตุรเคียโบราณ มันอาจมีสมบัติอีกมากมายในพื้นที่แห่งนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะขุดต่อไป จุดแวะสุดท้ายของเราจะอยู่ที่ซิซิลี ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบแหล่งน้ำพุร้อนโบราณขนาดใหญ่ โดยภายในมีห้องสองห้องที่มีพื้นปูด้วยกระเบื้องโมเสกสีสันสดใส รวมถึงลานกว้างที่ล้อมรอบด้วยปีกโค้ง ขณะที่พวกเขาขุดต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาก็ค้นพบส่วนอื่นๆของเมืองโบราณด้วย พวกเขาค้นพบถนนใหม่และซากอาคารขนาดใหญ่ รวมทั้งกำแพงหินเก่าที่เป็นส่วนหนึ่งของป้อมปราการของเมือง การค้นพบเหล่านี้ช่วยให้เหล่านักวิทยาศาสตร์จินตนาการได้ว่าเมืองนี้น่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรในสมัยโบราณ ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าโรงอาบน้ำแห่งนี้สร้างโดยชาวกรีกหรือชาวโรมัน เนื่องจากอารยธรรมทั้งสองอาศัยอยู่ในซิซิลีเมื่อนานมาแล้ว